รถช่วยได้ กู้ง่าย ได้เงินด่วนติดสปีด ไม่ต้องใช้สลิปรายได้ เดินบัญชีน้อยก็กู้ได้ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน วันนี้ทางช่องมีสินเชื่อถูกกฎหมายมาให้ทุกคนได้ดูกัน สินเชื่อรถช่วยได้ เงินมีแน่แค่มีรถ เป็นสินเชื่อจากธนาคาร K-Bank สินเชื่อรถช่วยได้ มีรถแลกเงิน รีไฟแนนซ์รถทั้งแบบโอนเล่ม และจำนำเล่มทะเบียนวงเงินสูง ผ่อนยาว ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนที่ไหนให้รถช่วย ผ่อนอยู่ก็กู้ได้ ให้วงเงินเพิ่ม ฮีโร่คันเดิมกู้เพิ่มได้ รถช่วยได้ ผ่อนเท่าเดิม สินเชื่อรถช่วยได้ ประเภทโอนเล่มทะเบียนรถ วงเงินศูนย์ ผ่อนระยะยาว สามารถสมัครสินเชื่อผ่านทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ ผ่อนยาว ดอกเบี้ยต่ำ ใช้แค่เล่มทะเบียน ผ่อนชำระนานสูงสุด 72 งวด ถ้าใครอยากจะประเมินสินเชื่อรถ ก็สามารถมาคลิกได้ที่หน้าเว็บกสิกร .com ได้เลยนะคะ รับรถอายุสูงสุด 16 ปี นับแต่ปีที่จดทะเบียน รับทั้งเก๋ง กระบะ ตู้ ไม่ต้องมีคนค้ำ ของ่ายได้ทันที สามารถเช็คคุณสมบัติได้ทันที ผ่อนเริ่มต้นวันละ 55 บาท จ่ายน้อยสบายกระเป๋า อนุมัติภายใน 1 วันทำการ หลังจากได้รับเอกสารครบถ้วนแล้ว วงเงินสูงสุด 100% จากราคาประเมิน ผ่อนอยู่ก็กู้ได้ ที่นี้ให้วงเงินเพิ่ม ถ้าคุณอยากจะประเมินสินเชื่อรถก็เข้ามากรอก ยี่ห้อรถ รุ่นของรถ ปีที่ผลิต ประเภทเกียร์ รุ่นย่อยรถยนต์ วงเงินที่สามารถกู้ได้ วงเงินที่ต้องการกู้ ก็สามารถระบุได้เลย ว่าต้องการกู้เท่าไหร่ ผ่อนกี่เดือน ทางเว็บไซต์ก็จะคำนวณให้เลย เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก หรือดอกเบี้ยคงที่ก็มีให้เราเลือก ผ่อนนานสูงสุด 72 เดือน เลือกสินเชื่อรถช่วยได้ เหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณ ตอนนี้สินเชื่อรถช่วยได้มีอยู่ 2 ประเภท ประเภทแรกคือโอนเล่มทะเบียนรถ ผ่อนสบายชิวๆ วงเงินสูง ได้เงินก้อน รถยังมีขับปกติ วงเงินสูงสุด 100% ของราคาประเมินรถยนต์ โอนกรรมสิทธิ์มาเป็นของบริษัทจำกัด Leasing กสิกรไทย แบบดอกเบี้ยคงที่ ผ่อนชำระเท่ากันทุกเดือน ถ้าเป็นแบบลดต้นลดดอก ผ่อนชำระเท่ากันทุกเดือน และสามารถโปะได้ตามต้องการ เลือกได้ทั้งอัตราดอกเบี้ยคงที่ Fixed Rate หรืออัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก อนุมัติรับเงินภายใน 1 วันทำการ ถ้าเอกสารของคุณครบถ้วน ประเภทที่ 2 คือ ประเภทจำนำทะเบียนรถ กู้ง่าย ได้เงินไว ไม่ต้องโอนเล่ม ได้เงินก้อนรถยังมีขับปกติ วงเงินกู้สูงสุด 90% ของราคาประเมินรถยนต์ ไม่ต้องโอนกรรมสิทธิ์ ทำให้ไม่มีประวัติการโอนในเล่มทะเบียน ผ่อนชำระเท่ากันทุกเดือน และสามารถโปะได้ตามต้องการ อัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก อนุมัติรับเงินภายใน 1 วัน ถ้าเอกสารครบถ้วนนะคะ ขั้นตอนการขออนุมัติสินเชื่อรถช่วยได้ 1. ประเมินรถยนต์ 2. ยื่นเอกสาร 3. รอแจ้งผลอนุมัติ 4. รอรับเงินได้เลย คุณสมบัตินะคะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา ต้องมีอายุ 20 ปีถึง 70 ปี อายุงานขั้นต่ำ 6 เดือน และผ่านการทดลองงานอายุกิจการ 1 ปี และเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในเล่มคู่มือจดทะเบียนรถที่ปลอดภาระหนี้ หรือภาระผูกพันใด ๆ หรืออยู่ระหว่างผ่อนชำระที่อื่น ถ้าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่บริษัทกำหนด รายได้ขั้นต่ำ 7,500 บาทต่อเดือน เอกสารประกอบการสมัครก็ไม่ยากเลยค่ะ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2 ชุด เอกสารแสดงการเดินบัญชี statement อย่างน้อย 6 เดือนย้อนหลัง 1 ชุด 3. สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน 1 ชุด หรือเอกสารอาชีพถ้าเป็นกรณีเจ้าของกิจการนะคะ 4. สำเนาทะเบียนรถ เฉพาะหน้าที่มีรายการกรมธรรม์ประกันภัยชั้น 1 หรือชั้น 2 ถ้ามี ถ้าใครที่เดือดร้อนอยู่และมีรถ ก็อย่าลืมสินเชื่อรถช่วยได้ กู้ง่ายได้เงินติดสปีด ถ้าไม่อยากพลาดสินเชื่อดีๆ แบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ